ค่ะไปเริ่มต้นกันที่บรรยากาศของพี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะแม้ว่าจะมีการประกาศยุติการชุมนุมอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะแต่ในวันนี้ค่ะแนวร่วมพันธมิตรก็ยังคงเดินทางมาร่วมกิจกรรมซึ่งถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองสำหรับการชุมนุมหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวันนะคะก่อนที่จะมีการปิดเวทีอย่างเป็นทางการในเวลา 18 นาฬิกาวันนี้ค่ะ แนวร่วมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยยังคงร่วมกิจกรรมดนตรีและบันเทิงเฉลิมฉลองปิดการชุมนุม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วันหลังแกนนำประกาศยุติการชุมนุมเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยมีการปิดเวทีอย่างเป็นทางการในเวลา 18 นาฬิกาวันนี้ก่อนจะใช้เวลาจัดเก็บของและรื้อถอนอุปกรณ์การชุมนุมซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ ห้า วันจึงจะสามารถส่งคืนพื้นที่ได้ โดยผู้ร่วมชุมนุมต่างรู้สึกมีความสุขที่ได้เข้าร่วมชุมนุมในครั้งนี้ซึ่งถือเป็นการชุมนุมที่ยาวนานอีกครั้งและทำให้รู้สึกอบอุ่นในที่ที่พี่น้องพันธมิตรยังคงมีอุดมการณ์ในการต่อสู้ร่วมกันเพราะผู้เข้าร่วมชุมนุมทุกคนก็เปรียบเสมือนพี่น้องเกื้อกูลกันที่สำคัญทุกคนต่างรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยและร่วมกันปกป้องอธิปไตยของชาติเอาไว้อย่างไรก็ตามแม้การชุมนุมและมวลชนพันธมิตรก็ยังคงจะยังคงเดินสายที่จะทำความเข้าใจกับประชาชนและพร้อมเข้าร่วมชุมนุมอีกครั้งเพื่อปกป้องประเทศไทยค่ะ
เอื้อเฟื้อต่อกันอ่ะเนาะมีความรู้สึกผูกพันอ่ะ ความรู้สึกคือว่า มีอะไรก็แบ่งกันกินอ่ะคือพันธมิตรคือมีอะไรก็อยากเป็นมีความรู้สึกว่า ถ้าคนที่เป็นพันธมิตรตัวจริงนะเนื้อแท้นะมีความรู้สึกว่ามีอะไรเขาก็อยากให้กัน อยากแบ่งปันกันคือไม่อยากเก็บไว้มีกินก็ไม่อยากเก็บไว้กินคนเดียว อยากให้เพื่อนได้กินด้วย ค่ะ
ที่มาร่วมชุมนุมนี้เพราะอุดมการณ์ ของแกนนำแล้วก็ได้รับความรู้ที่ดีมากมาย คุ้มมากเลยค่ะ พวกเรารู้สึกภูมิใจมากค่ะ คนอุดรพันธมิตรมากมายเลยค่ะ
เรามาอยู่ที่เนี่ย หนึ่งเราได้เพื่อนฝูงมากได้ญาติพี่น้องมากที่ทุกจังหวัดมาอยู่ตรงนี้แล้วเราจะได้ มี เพื่อนเยอะมาก แล้วก็ความจริงใจเนี่ยทุกคนเนี่ยมีให้กับเราหมด เรามาอยู่ที่นี่เราอบอุ่นอบอุ่นจริงๆค่ะเพราะทุกคนเนี่ย ให้ความรักซึ่งกันและกัน
คือภูมิใจที่เรามาร่วม เพราะเราไม่มีแล้วในโลกนี้ไม่มีอะไรดีกว่าที่มาร่วมเรื่องพันธมิตร เพราะเรามาสู้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถ้าเราไม่มีแผ่นดินจะอยู่เนี่ยถ้ามีไม่มีในหลวงแผ่นดินที่เราจะอยู่เนี่ย ถามว่าเราจะอยู่ยังไงจะเป็นเมืองขึ้นของใครหรือเปล่า